มันดีมาก
โอ้ ไอ้เดี๋ยว
เฮ้ย อร่อยว่ะ
ผมจะปล่อยคลิปนี้สักสี่ทุ่มไหม นี่นะนี่คือแมงดา
เพราะจำได้ว่าแมงดามันต้องหักอะไรก่อน
นี่เรียบร้อยเราได้ขาปูมาแล้วครับหนึ่งข้าง
เฮ้ย
อืมมีเนื้อป่ะมีความมันจุยซี่อยู่ข้างใน นี่ นี่ไงอุ้ยมีไข่ด้วยป่ะพี่นี่มีไข่ด้วยข้างในปะลองกินเหมือนกุ้งไหมกินเหมือนกุ้งดูดมันมันมันกุ้งอะไรเงี้ย
เออ เฮ้ย อร่อยว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ้ย ลอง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 
อ่ะคิดซะว่ากินไข่แมงดาแบบยำไข่แมงดาอะไรเงี้ย
เอาเนี่ยไหม อร่อย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอร่อย
เฮ้ยเหมือนไข่แมงดาเลยอะเหมือนไข่แมงดาที่แบบแมงดาทะเลที่เรากินพวกตามพัทยาตามบางแสนอะไรเงี้ยเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
แล้วตกลงคือมันกินอย่างนี้ถูกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือสุดยอดนวัตกรรมของเมืองไทยต่างประเทศนี่โค้กเขาพยายามกันแทบตายคิดเป็นเครื่องกดสวิตช์นู่นนี่นั่นแช่ต่างบ้านเราเขย่าแม่งเลย
เฉียบ
นี่คุณดูดู แล้วได้จริง ของจริงฮะ
แปลงมาจากที่ปัดน้ำฝนรถยนต์นะครับ
นี่คือใช้ที่ปัดน้ำฝนแล้ว
ใช่ครับ
นี่ เอ่อโคคาโคล่าแห่งประเทศไทยนะฮะไทยน้ำทิพย์หรืออะไรก็ตามนะฮะจุดเริ่มต้นนวัตกรรมมันง่ายแค่นี้เองนะครับขอบคุณมากนะครับนี่ฮะเดี๋ยวลองดู โอ้โหวุ้นจริงว่ะนี่มันนวัตกรรมแห่งประเทศไทยทั้งนั้นผมว่ารัฐบาลนั้นจะต้องทำการจริงจังในการวิจัยเรื่องนี้นี่มันเรื่องยิ่งใหญ่มากเครื่องปัดน้ำฝนประเทศไทยจะไปสู่บริษัทโคคาโคล่าโลกสุดยอดเลยสดชื่นไปไปกันต่อ
แค่สี่หมื่นบอกหรือแค่สามหมื่น
ทำอะไรวะสิไข่ปิ้งเหรอ
ไข่ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
ปิ้งเตาถ่าน
นานๆทีจะเจอปิ้งเตาถ่านได้กิน
เอาละฮะตอนนี้นะฮะทีมงานของเรานะครับได้ทำการซื้อไข่ปิ้งแบบ โอ จี นะฮะไข่ปิ้งสุกๆมันจะเหมือนกับไข่ลวกจะเป็นการเขาเรียกว่าเติม energy
เติม energy
นอกจากแข็งขันแล้วนะครับยังแข็งอีกด้วยนะฮะ
ครับ อะไรแข็งครับ
หมายถึงขานะครับแล้วก็ขากลับนี่เขาจะแวะที่ที่หลายๆคนเรียกเขาว่าป่ารัฐป่ารัฐ
อะไรครับคือสารัฐครับ
ป่ารัชดา เขาจะแวะที่เอ็มด้วยนะฮะ
เอ็มควอเทียเหรอฮะ
เอ็มมานูเอล ได้มาแล้วฮะทำไมถึงอยากกินไข่ปิ้งฮะ
นานๆทีเจอปิ้งเตาถ่านสุกประมาณไข่ลวกอย่างที่กินกินประจำนี่แหละ
อันนี้คือเติมกำลังวังชาเลยหรือเปล่า
ชอบกินไข่
ชอบกินไข่หรือว่าชอบใช้ไข่
ทั้งสองอย่างนั่นแหละนะ อืม
เป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
มันได้กลิ่นเตาถ่านนิดๆ
เตาที่เขาเอาไว้อุ่นผ้าก่อนเข้าห้องป่ะ
ข้าพเจ้ามีได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมอง
ตอนนี้อยู่กันที่ร้านที่ชื่อว่าโดเนอร์เคบับตุรกีนะครับผมจะสั่งเคบับเนื้อนั่นเองนะครับจะบอกว่าคนเยอะมากนะครับ เคบับเนื้อเพิ่มชีสนะครับ
เนื้อเพิ่มชีสนะครับผมทานอะไรไหมครับ
ครับผมทานเลยครับ อ๋อ ครับผม นี่ ออกมาแล้ว
กินอะไรอ่ะ
เคบับเนื้อพี่
เคบับเนื้อเหรอ
เพิ่มชีส
อ๋อ
โอ้โห เป็นไงฮะ
หอมจริง
เคบับเพิ่มชีสโอ้สุดยอดไอ้เดี๋ยว
ร้ายกาจ
เป็นไงเฮ้ยเดี๋ยวหอม
เฮ้ย
อร่อย
เคบับในย่านงานวัด อร่อยอยู่นะ
อันนี้เราเรียกว่าเรามายะไตเมืองไทย
ยะไตเมืองไทยอาหารตุรกีเนี่ยนะ เฮ้ยเฟิร์ส
ครับผม
อันนี้เมนูเกาหลีที่อยากกินมากๆ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นขนมปังแซนด์วิช แล้วข้างในก็จะมีไข่ตรงกลาง
อ่า
เอาชุด combo ชีสไข่เบคอนนะครับ เรียบร้อยได้แล้วครับ นี่นะฮะให้ดูนะครับหน้าตานะครับโหน่ากินมากเลยอ่ะ
โดนอะไรไปล่ะ
อืมอุ๊ยอร่อยมากชอบซอสครับว่ะซอสเขามันจะแบบหวานๆข้นๆหน่อยแป้งขนมปังนี่เหมือนเป็นขนมปังเนยนะเนยกระเทียมเฮ้ยดีว่ะ ขอบคุณครับไปเลยครับแล้วน้องมันทักกูตอนปากกูเลอะเทะ
ระวังกระดาษพ่อ อยากไป
เมนูนี้นี่ทำให้เราได้คำตอบอย่างหนึ่งนะครับ
ว่า
นั่งกินดีกว่า
เทียบ
คือมันน่ากินนะเว้ยแต่มันจะหล่นแล้วอะ
แม่งเลอะไปยันจมูกแล้ว
ดูดิ ดี เอ เอ บายหนึ่งสตรีทฟู้ดเราไปลองดูกันนะครับอร่อยมากครับ
ซื้ออะไรพี่ซื้ออะไร
เบื่อลุง
เบื่อลุง
ตอนนี้ฟรีนะคะร้าน
ครับผมลาได้ไม่อั้นเลย <laughs> อ่าเบื่อลุงลุงแถวเนี้ย
เป็นไง
เบื่อกว่าเดิม
เมื่อกี้แล้วเบื่อกันเดิม
ตอนนี้ก็ได้เวลาพักกินมื้อใหญ่ของจริงแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชอนะครับผมร้านนี้นี่คือเป็นร้านที่พี่สอนกินมานานมากแล้ว
เมื่อก่อนมาหาญาติเนี่ยเขาก็พามากินตลอด คุณกลัวร้อนขนาดนั้นเลยเหรอวะ มัน
อืมอืมอร่อยมากเย็นตาโฟต้องเส้นใหญ่จริงว่ะตัวซุปอะนึกว่ามันจะหนักแบบว่าหนักเต้าหู้ยี้ใช่ป่ะแต่ว่ารสมันไม่ได้แรงมากขนาดนั้นอะคือมันจะมีความเปรี้ยวหวานน้อยเค็มนิดนึงนะฮะมันเข้มข้นกำลังดีเลยร้านนี้คือแบบไม่ต้องปรุงแล้วอะสุดยอด
ปลาหมึกให้กูมั่งเฟิร์ส
ตักน้ำก่อนตักน้ำก่อนซดน้ำ
มันเฟิร์ส
ครับ
ถ้วยนั้นให้พี่สอนแล้วมึงเอามาหม้อนี้ไปก็ได้
ลูกาเซฟลูกาโอลมทะเลแคสเปียนทั้งหลายลาริงซัสกลอสไซทิสจงยอมคายเอาเสียงเจ้ามอบมาอย่างเรานี้
ร้อนเลยสิ นี่ก็คืออ๋อส่วนหอยนางรมปล่อยคลิปนี้สักสี่ทุ่มไหม
พูดออกมาได้เฮงซวย
อันนี้จะเป็นหอยทอดนะ ก็คือทอดแบบกรอบๆเดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับ โอ้ไม่ได้กินอ๋อส่วนนานแค่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อทานแล้วนะครับ หืมหอมมาก
มันเป็นอย่างไร
โอ้ยคุ้มค่ากับการรอคอย ผมรู้แล้วว่าชอย่อมาจากอะไร
ย่อจากอะไรครับ
ชุดยอด
อร่อยสิ
โอ้ย react นี้มาครับ react ปิดหน้าปิดตา
เชียงจริง
อันนี้ก็จะเป็นแบบกรอบหน่อยนะครับผม
เป็นอย่างไร
อืมคือมันเป็นกรอบปุ๊บมันได้อีกรสสัมผัสหนึ่งเลยนะ เพราะว่าตัวเนื้อเนี่ยมันยังแบบว่ามีความสดความฉ่ำอยู่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก และที่ดียิ่งกว่าคืออะไรบ้าง
ทำไมครับ
ซอสแม่ง้อควรกินมาคู่กันเลยอะแบบว่ามันไม่เผ็ดเกินไปแล้วก็ไม่เปรี้ยวจนเกินไป ลงตัวได้อย่างสดชื่น ชายคนนี้ที่ไม่ค่อยออกสีหน้าหรือ reaction อะไร ท่านประธานคนนี้ที่ชอบหอยทั้งหอยเด็กหอยผู้ใหญ่
หอย เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะลองดูนะครับลองดู
ดูตามันชุ่มฉ่ำสดชื่น หอม มานครปฐมต้องลองให้ได้
มาแล้วทะเลทอดจ้า
โอ้
ทะเลทอดครับ
ทะเลทอด ถ่ายให้แม่ดู
แม่ดู
ความหวังหมู่บ้านใช่ป่ะ
นี่ส่วนนี้กุ้ง นี่ปลาหมึกเข้าสู่ช่วงนี้กันดีกว่าครับ
อยู่ที่เธอนั้นจะกล้าเปิดเปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
มาเดี๋ยวกูราดให้
โอ้โห ปลาหมึกชิ้น
มา
ปลาหมึก เฮ้ยทอดกรอบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิ้นดิ้นดิ้นกันไม่รู้ภาพสุดท้ายที่เขาเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คือตอนกินซูชิเมื่อปีที่แล้ว
ไหล
โอ้ยตายไหลนี่ไม่ใช่ตัวนะน้ำตา อร่อยตัวไหล
เข้าเข้าเข้า
นี่มึงมาทุก reaction ของโลกนี้เลยนะ
หมึกมันดีมาก มันสดอ่ะ มันกรุบกรุบแบบคือกินไปรู้เลยว่ามันสด
อันนี้เรามีมือที่สามมาคอยราดน้ำจิ้มให้
เติมตลอดเลยว่ะ
ใครที่ดูนะ อย่าโกรธนะ
นี่ครับช่วงเวลาเที่ยงคืนนี้นะครับ เป็นยังไง กินไปทั้งหางเลยว่ะ
สั่งเถอะครับ คุ้มแล้วพี่มาเนี่ย
อ่านี่นี่
พี่เมื่อไหร่จะหมด อันนี้คืออะไร
ทอดมันกุ้งอ่ะ
นี่คือทอดมันกุ้งเหรอวันนี้ก็ของร้านชอเหมือนกัน อันนี้เท่าไหร่พี่สอน
เออแปดสิบบาทห้าชิ้นครับ
นี่คือของที่เขา request ว่าอยากกิน
โอ้ย
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉัน
ประวัติเป็นอะไร
ลุกขมวดกันหมดอะ
คิมมี่คุงเปลี่ยนร่างเป็น มึงเป็นใครวะเนี่ย ข้างนอกมันกรอบนะคือเนื้อข้างในมันจะแบบเด้งๆดึบๆหน่อยเหมือนเหมือนลูกชิ้นเด้งอ่ะนิ่มแน่นเด้งอ่ะ
พี่คิมอย่าลืมดิมีอีกช่วงนึง
อ๋อเอออีกช่วงหนึ่งลืมไปเลยเนี่ยช่างมันเถอะครับรอบนี้ไม่ต้องมาผม
ให้เขาสิ
กูพามาแล้วไง
จริงๆเนี่ยที่เรากินทั้งโต๊ะเนี่ยคือช่วงแม่งเลยนะ อ่ะคือกินโต๊ะให้
รอกินอย่างเดียว
โอเคพอใจยังเรียบร้อยแล้ว
เออ ก็ถึงกับบรรยากาศเก่าๆว่าเมื่อก่อนอ่ะประประมาณประถมอ่ะแม่แม่จะพามาหาญาติที่นครปฐมอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์เขาก็เลยพามากินพวกนี้แล้วก็แบบเหมือนผูกพันอ่ะแล้วไม่ได้มาเป็นสิบปีเลยนะ
นี่เท่ากับว่านี่คือกินในรอบสิบปีเลยนะเนี่ย
เออคิดถึงร้านเก่าๆเห็นพวกเพื่อนๆก็จะมาแล้วก็มาแม่งเลย
ก็เลยแบบว่าได้นัดมากันวันนี้
ใช่
สองมือเปล่าๆอยู่ที่เราจะใช้ มันแบบไหนดี คิดบ้างหรือเปล่า อย่าปล่อยให้เวลาเสียไปโปรดใช้ทุกวินาที มีเพียงแค่สองมือเปล่าๆกับวันเวลาที่เหลือเพียงแค่นี้ รู้ตัวหรือเปล่า ไม่อยากให้มีคำว่าเสียดายกับวันคืนที่เราเคยมี
วันนี้คือแบบกินเยอะมากแบบกินจัดๆมากบอกตามตรงเลยว่าจะกินหมดได้ยังไงแต่ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมพวกเราห่อกลับบ้านแน่นอนเราไม่กินเหลืออยู่แล้วนะครับผมใครหลายๆคนที่แบบว่าคิดจะมาเที่ยวอย่างเงี้ยบางคนอาจจะแบบเอ้ยไปภูเขาบ้างไปทะเลบ้างลองมาแบบว่าจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆเมืองอีกจังหวัดหนึ่งอย่างนครปฐมเนี่ยบอกเลยครับว่าดีใจมากที่ได้มาองค์พระปฐมเจดีย์นะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยออกไปเนี่ยแล้วท่านผู้ชมชื่นชอบนะไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีแบบว่าไปงานอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมอะไรมากขึ้นกว่านี้ก็ได้ขอฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เอ สุดๆไปเลยว่ะสุดๆไปเลยว่ะเนี่ย